วันนี้เสนอนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อากาศแจ่มใสแสงสีทองจากดวงอาทิตย์สาดส่องไปทั่วสวนดอกไม้ มีหนูน้อยที่น่ารักคนหนึ่งเธอชอบใส่ชุดแดงเวลาเข้าไปหาคุณยายในป่าคุณยายคนนั้นชื่อลูซี่ แม่ของเธอมักวานให้เธอไปหาคุณยายลูซี่บ่อยๆ บางวันก็ให้เธอไปส่งน้ำซุปไก่น้ำสต๊อกผักขมแล้วแต่ว่าวันนั้นแม่จะทำอาหารอะไร แต่บ้านคุณยายลูซี่ห่างจากบ้านเธอห้าโอเมตรซึ่งทางเดินนั้นต้องผ่านป่าละเมาะ วันนี้ก็เช่นกันแม่ไปตลาดในเมืองมามีลูกแก้วมังกรจึงวานให้หนูน้อยหมวกแดงนำมาส่งคุณยายลูซี่ วันนี้อากาศดีจังเลยคุณยายเป็นยังไงบ้างนะ ทันใดนั้นมีหมาป่าปรากฏตัวขึ้นมันมีขนสีเทาหน้าตาดูเป็นมิตรชอบกล มันเข้ามาสนทนากับหนูน้อยหมวกแดง
ว่าไงเจ้าหนูวันนี้ไปไหนเหรอไปหายายลูซี่ใช่ไหม
หนูน้อยหมวกแดงตกใจว่าทำไมหมาป่าตัวนี้มันถึงรู้แสดงว่ามันต้องติดตามหนูน้อยแน่ๆเลย เฮ้เจ้าทายถูกนะเนี้ยติดตามฉันตลอดเหรอ
ใช่แล้ว เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ใช่นะข้าแค่เดาเอาหน้าหมาป่าตอบแบบลุกลี้ลุกลน เออดอกไม้ฝั่งโน้นกำลังบานงามๆเลยไปเก็บกันไหมหนูน้อย
ได้ซิไปกันเลยพอดีฉันต้องการนำดอกไม้ไปใส่แจกันคุณยายพอดีเลยไปทางไหนละนำทางไปเลย และแล้วทั้งสองเดินไปดงดอกไม้โดยมีหมาป่านำทาง หมาป่าเจ้าเล่ห์มันบอกให้หนูน้อยหมวกแดงรอที่นี่นะมันจะไปหาดงดอกไม้เพิ่ม ที่จริงแล้วมันได้เก็บวิธีการพูดน้ำเสียงของหนูน้อยเพื่อนำไปลอกเลียนแบบและหลอกคุณยายลูซี่ คุณยายขนูน้อยมาแล้วค่ะเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะหมาป่าเลียนเสียงขอรหัสเข้าหน่อยว่าเป็นหนูน้อยคุณยายตะโกนหมาป่ามันไม่รู้มันจึงตอบว่าพอดีหนูจดไว้ลืมเอามาค่ะเดี๋ยวยายเปิดประตูนะ ฮะนี่เจ้าหมาป่าเจ้ารู้รหัสเข้าบ้านนี้ได้ยังไงคุณยายตกใจ
โอ้ยยายแก่เอ้ยรหัสอะไรกันข้ามั่วไปแบบนั้นแหละฮ่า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 
หลังจากนั้นมันพาคุณยายไปขังไว้ที่ห้องเก็บของที่มีอุปกรณ์ทำการเกษตร ส่วนตัวมันเองมานอนสบายรอกินหนูน้อยหมวกแดงอยู่บนเตียง หนูน้อยหมวกแดงมาถึงบ้านคุณยายพอดี คุณยายลูซี่ขนูมาแล้วค่ะ คุณยายคุณยายไม่ได้ล็อกประตูมีอะไรไหม วันนี้หนูมาสายไปเก็บดอกไม้มาค่ะคุณยายไม่สบายหรือจ๊ะ หมาป่ามันนอนหันหลังแล้วตอบว่าใช่จะพอดียายอยากเห็นหน้าหนูช่วยมาใกล้ๆหน่อยได้ไหม
หมาป่าทำท่ากระโจนใส่หนูน้อยทันที มาให้ข้ากินซะดีๆเถอะข้าหิว
หมาป่าเจ้าเล่ห์ฉันว่าแล้วต้องเป็นเจ้าแน่นอน เจ้าไม่มีทางได้กินฉันหรอกฮ่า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 และหนูน้อยหมวกแดงก็กระโดดจากเตียงวิ่งหนี และหนูน้อยหมวกแดงก็วิ่งเข้าไปในห้องเก็บของที่มีคุณยายลูซี่รออยู่ในนั้นด้วย นี่ค้อนนะหลานเอาไว้ตีมันเลยคุณยายลูซี่วางแผนกับหนูน้อยหมวกแดง คุณยายอยู่ฝั่งขวานะเดี๋ยวหนูจะอยู่ฝั่งซ้าย หมาป่าเข้ามาพอดีคุณยายใช้ค้อนเข้ามาฟาดที่หัวหมาป่าจนมันล้มลง
โอ้ยฉันโดนตีหัวเหรอนี่
คุณยายลูซี่จึงนำหมาป่าไปฝังไว้ในป่า จึงสิ้นสุดตำนานเรื่องของหมาป่าเจ้าเล่ห์ที่หลอกกินหนูน้อยหมวกแดง พวกเราเก่งมากๆเลยหลานรัก ดีนะที่เราวางแผนไว้แล้ว และนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแบบฉบับของนิทานเด็กดี channel